ขณะนี้นะคะ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คืนวันที่
มาอีกแล้วหมู่ที่หนึ่งมาอีก
กรมระพี
28
แล้ว
ปิยศาสตร์ค่ะ
ตุลาคม 2566 นะคะ
อยู่ไหมครับ
วันนี้ขายกระทงวันแรกนะคะ
หมู่ที่หนึ่งค่ะ ถ้าไม่อยู่นะคะ เชิญผู้ใหญ่ทวีวันสุขค่ะ
ลูกค้าหนาแน่นเลยค่ะยังไงลูก
เอาให้ผู้ช่วยรับแทน
ลูกค้ากำลังหนาแน่นเต็มที่นะคะ
นะครับท่านผู้ช่วย
ผู้ช่วยอัมพรค่ะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
พรมีธรรมนะครับ หมู่ที่หนึ่งครับ
ขายดีไหมคะขายดีไหมคะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ขายดีไหมเอ่ยขายดีไหม ขายดีไหมเอ่ยขายดีไหม
ขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีค่ะคุณแม่นภาพรนิ่มสุวรรณนะคะท่านประธานในพิธี
ค่ะ
ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะเป็นรางวัลในช่วงแรกเท่านั้นนะคะท่านยังสามารถ
มีท่าน ท่านอบต ฝั่งโน้นก็ยิ้มค่ะ
ร่วมกันทำบุญได้ค่ะหาก10 บาทถึง10 บาทชื่อท่านระบุแล้วเลย
สาวขายกระทงมีแต่คนสวยๆนะคะ
นะคะคุณอาจจะนำใจรางวัลของที่ตู้นะคะ
สำหรับคืนวันที่
เดี๋ยวเราก็จะนำมา
28 คืนแรกค่ะ
เป็นช่วงๆเพื่อที่จะให้ท่านรู้ตัวนะคะแล้วก็ท่านที่มาร่วมงาน
วันนี้เต็มที่เลยนะคะ ของคืนที่ 28 วันแรกนะคะ พนักงานขายของเราเป็นคนสวยๆนะคะ
การเวทีก็ออกมา
คนสวยๆจากการบินไทยค่ะ
รวมถึงนอกจากลอยกระทงแล้ว ร่วมทำบุญอีก10 วันนะคะสำหรับ
คนสวยจากการบินไทย
จะได้ รางวัล น้องที่
แม่ค้าหน้าหวาน
นะคะขออนุญาต
แม่ค้ามีแต่หน้าหวานๆทั้งนั้นนะคะ แม่ค้าขายกระทงค่ะ
ในเช้านี้นะครับก็
สวยมาก
มีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายท่านนะครับ
นี่ค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะ
เงินร่วมทำบุญกับคณะ
หมดไปแล้วเหลือ1 ใน 3นะคะ เหลือ1 ใน 3ค่ะ
ผู้ร่วม นะครับทำนุบำรุง
ค่ะ
ศาสนานะครับวัด
ตอนนี้
นะครับวัดวาศาสนา
เป็นวันแรกของงานนะคะก็
นะครับซึ่งงานนี้ก็เป็นการก่อสร้าง
ขายไปเรื่อยๆใกล้จะหมดแล้วค่ะ แม่ค้าเยอะแยะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สำหรับท่านแรกนะครับที่จะ มอบ
สวยมากๆเลยค่ะ
หรือร่วมทำบุญกับคณะกรรมการนะครับเรียนเชิญท่านเทเวศสืบสารคามนะครับในนามของกลุ่มรักพัฒนากระนวล
จ้าสวยมากนะคะ
นะครับ
นางนพมาศทั้งนั้นค่ะสวย
ได้ มอบนะครับ หรือร่วมทำบุญกับคณะกรรมการเรียนเชิญทางคณะกรรมการ
สวยค่ะ อันนี้การบินไทยนะคะ จากการบินไทยค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ